สวัสดีค่ะอยู่ในช่องของปันปันนะคะ วันนี้ก็จะมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีห่อที่เราเรียกเป็นห่อชีสกับห่อธรรมดานะคะ มีน้ำด้วยน้ำเปล่าค่ะ วันนี้เราจะมาทำ challenge ใครทนเผ็ดไม่ได้ คนนั้นแพ้ ต้องออกจากเกมเลยนะคะ รอสักครู่นะคะ เราไปชวนเพื่อนมาก่อนค่ะ นี่นะคะมีพี่แล้วก็น้อง พี่เรา นี่น้อง น้อง อันนี้พี่คนกำลังทำอยู่นี่พี่ โอ้ เดี๋ยวไปรอพวกเขากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียกน้อง น้องมานี่เรา เด็กดื้อใช่ไหม เด็กดีเหรอ อ้าวเด็กดื้อเหรอ เด็กดื้อเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เด็กดื้อนี่เด็กดื้อนะคะ
เย่
เนี่ยค่ะใส่เครื่องปรุงเยอะแล้ว แต่พี่เรายังไม่มาก็รออีกนิดนึงนะคะ ระหว่างรอ
เอวัน
ขอชิมนิดนึง ร้องอีกแล้วอ่ะ
ไม่ดื้อเนี่ย
ชิมหน่อยสิ โอเคนะคะ เกมมันเริ่มแล้วเราจะมาเริ่มกันกินเลยค่ะ โอ้น้ำ
อือหือ ถึงชิบหาย
มาใส่กันไปเถอะโอ๊ยโอ๊ยหกใส่คอยมันอันนี้สัปดาห์
รสชาติไม่อร่อยเลย หนูจะเชื่อ
หกใส่ตานะคะ
ฮะ
โอ้ หกใส่แล้วมันจะแสบตัวเดี๋ยวนะคะอนุญาตไปล้างตัวก่อนนะคะมังล้างขอตัวก่อนนะคะ
นี่ค่ะ เราจะมากินกันเลยนะคะ one
ออกไปที่พี่ไปขยับไปขยับไปทางนู้น
two โอ้โห ที่ เริ่มได้
คนก่อนสิน้องคนพริกไทยก่อน
ยังไม่คนเลยอ่ะ
ไม่คนก็คน
กินยังอ่ะ
กินได้เลย จุดพลุกันนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ อะไรอย่าไป มา มันจะหล่น ทำไมขิงของพี่มันจะพังนะ
โอเค
กินนี้ก่อนเพื่อความสบายใจ ดูดิเส้นอ่ะ
นะ เอามาแล้ว
น่ากิน
อะไรตั้งอะไร
ตั้งไว้เฉย
ชิมหน่อยปั้น
โอ้โห
เรียนเหรอ ปั้นเรียนเหรอ
ใช่มาถึงจะชิมชุมแชมอะไรก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่ทำเองก็มาแย่งคนอื่น
เอานี่ก็ยังว่าซิม อีที่
ชิมเฉย
ต้องมาพูดว่าชิมชิมเป็นล้านกว่าครั้งแล้ว
เนี่ยนิสัยเดี๋ยวเดี๋ยวปั้นเดี๋ยว
ก็จริงไหมล่ะชิมเป็นล้านกว่าครั้ง
บอกหลายทีแล้ว หวังพัดแม่กินแล้วโอ้ย ผมกินด้วยแล้วน่ะ ผมกินด้วยแล้ว
ๆผมหิวนะ